สวัสดีนะคะสำหรับ เอฟ ซี ของแม่ทุกคนเนาะ ก็ ต้องวันนี้ก็ต้องแบบว่า วิเคราะห์เรื่องเรื่องหวยเนาะเลขเกี่ยวกับหวยเนาะ ถือว่าเข้าไหมเพราะวันนั้นแม่ไลฟ์ไปว่า แม่นแม่นแปดล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ แม่นแปดล้านเปอร์เซ็นต์สรุปว่า เพราะเป็นหลัก สถิติเนาะ สรุปว่าออกอะไรมา แม่บอกให้ไปวิ่งใช่ไหม แปด ล้านเปอร์เซ็นต์แปดแปดแปดล้านเปอร์เซ็นต์สรุปออก แปดบนแปดล่างเลยค่ะก็ขอแสดงความยินดีด้วยถ้าเกิดว่า ท่านไปวิ่งเนี่ย นะคะ คุณแม่ดูแล้วว่าท่านถูก ถูกแน่ล้านเปอร์เซ็นต์นะคะแปดแปดเนี่ย แล้วก็แม่เขียนไป ประมาณว่าสามแปดแปดสามเก้าเก้าสามแปดเนาะ มันก็สลับตำแหน่งเห็นไหมล่ะบอกแล้วว่าสูตรคำนวณอ่ะมันสามารถสลับตำแหน่งได้ ใกล้เคียงมากนะคะเป็นเป็นสถิติใกล้เคียงออก เอ่อแปดสองแม่เขียนสามแปดแปดสามเห็นปะล่ะก็บอกแล้ว นะก็แต้มหนึ่งอ่ะแต้มหนึ่งมันก็เป็นหลักสถิติที่ค่อนข้างค่อนข้างแม่นยำแหละ นะคะมันเป็นการคำนวณมันเป็นการคำนวณปฏิทินแบบว่า โหราศาสตร์หนึ่งร้อยปีอ่ะเกี่ยวกับเลขของดวงดาวนะเราก็จะประทุ คำนวณตามวิชาการนะวิชาการที่คุณแม่เนี่ย ได้ศึกษาแล้วก็วางผังเกี่ยวกับเลขเลขดวงดาวมานะคะก็ ก็ ก็คือ เป็นวิชา นะคะ ก็ ทีนี้มันก็ต้องอาศัยความความชำนาญนะความชำนาญเกี่ยวกับ วางเลขดาวด้วยนะคะแต่สามตัวเข้านะแต่เพียงว่ามันมันลดไปแต้มหนึ่งมันเข้า เจ็ดสามแปด อ่ะเจ็ดสามแปดแต่ของแม่เนี่ยเขียนให้เป็น เอ่อเอ่อเดี๋ยวนะมันเจ็ดอะไรนะเจ็ดสามเก้าไอ้เจ็ดสามเก้าแต่ของแม่เนี่ย จะเขียนเป็นเก้าสามแปดเห็นไหมล่ะ มันมันสลับลดไปหนึ่งตำแหน่งอ่ะได้ถือว่ามันมันมันก็ใกล้เคียงอ่ะนะคะมันใกล้เคียง แต่บอกแล้วว่าฟันแปดแม่นล้านเปอร์เซ็นต์แปดเห็นไหมเข้าโป๊ะเลย ทั้งแปดบนแปดล่างเลยเห็นไหมคืนนี้มันเป็นแบบ ที่แม่พูดเนี่ยมันเป็นการจับหลัก นะคะ เป็นเป็นการจับหลักเกี่ยวกับการวางแบบว่า ผังดาววางตัวเลขเนาะเออจับหลักเพราะนั้นก็ มันจะมีมันจะมีเข้าตรงๆก็มีนะมันแล้วแต่ช่วงเวลาของ ของการเดินดาวปฏิทินโหราศาสตร์ร้อยร้อยปี นะคะ อันเนี้ย ที่เรามาใช้นะเรามาใช้ในการทำนายดวงผูกดวงวางลัคนา เกี่ยวกับเจ้าชะตาลัคนาสิบสองราศีนะคะ ของราศีเมษไปถึงราศีสุดท้ายน่ะนะ ก็ลืมเลยลืมแล้วไม่ได้ดูดวงนาน เพราะว่าไม่ได้ไม่ได้อยากจะกลับไปดูดวงแล้วแหละนะมัน ก็มีหมอดูคนหนึ่งนะดูไปดูมาโดนรถชนเนี่ยไปเราไม่อยากทำมันไม่ได้รายได้อะมันไม่ได้รายได้อะไรจากการดูดวงไม่อยากทำ แล้วก็ ก็ มีพี่รุ่นพี่ที่ที่ที่แม่ให้ไปคือคาดว่าถูกนะบอกเขาแปดมาล้านเปอร์เซ็นต์เขาวิ่งเขาถูกนะก็ได้ทั้งบนทั้งล่างอ่ะ นะคะก็เราเราบอกแล้วว่ามันมีนะ แต่อย่างอย่างแปดที่แม่นั่นนะแม่นั่งสมาธิแล้วไม่เห็นแปดด้วยแหละแม่เลยมั่นใจว่าแปดมาล้านเปอร์เซ็นต์คือนั่งสมาธิ นั่งสมาธิแล้วเลขแปดมันลอยขึ้นมาที่หน้า ลอยขึ้นมาที่หน้าแม่ดวงตาที่สามน่ะ ดวงตาที่สามของแม่น่ะลอยขึ้นมาเลยนะแม่ก็เลยแบบ มั่นใจแล้วว่าว่าแปดมาล้านเปอร์เซ็นต์ถึงถึงกล้ายืนยันผ่านแฟนคลับผ่าน YouTube แล้วแปดมาล้านเปอร์เซ็นต์นะยังยังยังนั่นเลย ก็ต้องขอแสดงความดีใจด้วยถ้าใครเขาไปลดแต้มเพิ่มแต้มเขาอาจจะถูกเนาะเขาตัดเล่นสามแปดแปดสามสองแปดแปดสองอะไรนะ ก็เดี๋ยวคราวหน้าเรามาคำนวณแล้วก็มาให้ใหม่กัน นะ เอาเป็นแนวทางมันมันเป็นหลัก มันเป็นหลักของวิชา วิชาโหราศาสตร์ไทยดีกว่านะคะต้องต้องพูดว่าเป็นหลักของวิชาโหราศาสตร์ไทยดีกว่านะ เออนี่ก็ให้ ให้ไปแต่คาดว่าเดี๋ยวมันจะต้องมีแบบว่า เข้าเป๊ะๆสักงวดหนึ่ง แบบตรงๆนะเป็น ส่งตัวบนส่งตัวล่างนะแม่แม่แม่คาดการณ์ว่ามันจะต้องเข้าตรงๆสักงวดหนึ่ง ส่งตัวบนส่งตัวล่าง นะมันจะอยู่วนเวียนกันอย่างเงี้ยเลขดวงดาว มันไม่ไปไหนหรอกค่ะมันไม่ไปไหนหรอกมันก็จะวนเวียนอยู่จับหลักเดิมเนี่ยถ้าเราเล่นหวยแล้วเราจับดีๆนะคะเป็นแนวทางสำหรับผู้ เสี่ยงโชค ก็โอเค นะโอเคสำหรับทุกคนเลยขอขอบคุณสำหรับการติดตามนะ การติดตามผ่านผ่าน YouTube ด้วยนะคะสำหรับการคำนวณ คุณแม่ก็มาซื้ออาหารกินอาหารกินนะคะเบาๆ นะ แล้วก็เออแม่ว่านะ ดวงตาที่สามของแม่เปิดอะเพราะแม่มีองค์นะ มีองค์พระแม่อุมาเทวีนะ เออดวงตาที่สามของแม่เปิดเพราะอะไรปะ แม่เห็นตัวหนังสือมันตัวใหญ่มากเลยอะ ว่ารางวัลที่หนึ่งอะมันขึ้นเป็นตัวอักษรนะว่ารางวัลที่หนึ่ง แม่เข้าใจว่า อืมเดี๋ยวปีใหม่แม่นะต้องโชคดีมากๆเลยสำหรับดวงชะตาราศีแม่นะต้องโชคดีมากแม่แม่ต้องไม่ต้องถูกรางวัลที่หนึ่งแน่ๆเลยอะ อืม จริงนะคุณแม่คุณแม่มั่นใจนะว่าคุณแม่ต้องถูกรางวัลที่หนึ่งแน่เลยอะใน เออในงวด งวด ปีใหม่อะนะคะคือว่าโอ้ถ้าเราถูกนะเราต้องขอแสดงความดีใจกับแม่ด้วยเลยนะนี่โชว์มรกต แต่มันเห็นไม่ชัดก็เลยเปิดโชว์นิดนึง คือคุณแม่มั่นใจอะว่าตัวเองต้องถูกล้านเปอร์เซ็นต์แน่เลย เพราะว่าดวงตาที่สามแม่เปิดไงแล้วมันขึ้นว่าอะไรมะรางวัลที่หนึ่งโอ้โห แล้วในสมาธิของแม่นะมันขึ้นมาเลยอะ ตัวเลขสิบสิบสองกว่าล้านอะสิบสองกว่าล้านบาท แสดงว่าแม่ต้องแม่ต้องถูกหวยแบบว่าหวยชุดสองใบอะไรอย่างเงี้ยนะ ถ้าสิบสองกว่าล้านบาทมันก็ต้องมีดอกเบี้ยให้ปะ อือแสดงว่า เนี่ยแม่มีแม่มีดวงตาที่สามมีดวงตาที่สามของเทพ พระพระมารดาอุมาเทวีแล้วไม่ไม่ไม่มีเครื่องคู่ครอง ไม่มีค่ะไม่มีเครื่องคู่ครองไม่มีไม่มีเรื่องความรักอันนี้อันนี้ยืนยันร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าไม่มีโสด โสดเป็นทางการนะ เออ ก็คงจะต้องทำพิธีไหว้ครูบอกว่า ไหว้ครูบอกยิ่งใหญ่ นะคะสำหรับแม่นะไหว้ครูอย่างยิ่งใหญ่เลยในงานแบบพิธีของ พระแม่อุมาเทวีเนี่ยกะว่าจะจะใส่ซื้อชุดสีแดงสรี ถวาย ถวายพระแม่พระแม่อุมาเทวี นะก็ก็ตั้งใจว่าจะถวายแม่ ก็ เอาเป็นว่าถ้ามีเวลาก็จะมาเขียนสูตรให้ด้วยกัน สำหรับการให้หวยที่ที่ ใกล้เคียงมันมันเป็นไปไม่ได้หรอก คือดวงตาเทพแม่เปิดอะดวงตาเทพดวงตาที่สามแม่เปิดอะแม่บอกว่าแม่นแปดล้านเปอร์เซ็นต์แสดงว่ามันต้องมาอยู่ละ นะอันนี้มันเป็น sixth sense มีสัมผัสที่หกพิเศษสำหรับตัวแม่เองแม่ก็เลยอยากรู้อนาคตว่า แปดมาล้านเปอร์เซ็นต์แม่ยืนยันเลยเห็นไหม ออกมาแปดบนแปดล่างถ้าคุณไปวิ่งคุณก็รวยละวิ่งแปดตัวเดียวคุณก็รวยละ นะคะเพราะว่าอย่างอย่างดวงตาที่สามแม่เห็นแปดน่ะ มันก็มาแต่บางทีดวงตาที่สามแม่เปิดมันก็เห็นสองตัวบนก็เข้าจะจะนะ อันนี้ต้องอาศัย อาศัยแบบว่าสัมผัสพิเศษ ด้านอื่นด้วยในการซื้อหวย sixth sense สัมผัสที่หกอ่ะมีดวงตาที่สาม อย่างรู้อนาคต นะคะและเป็นผู้ที่ที่ผู้ที่บริสุทธิ์ไม่มีเรื่องที่เสียหายเรื่องคู่ครองเรื่องข่าวข่าวโลกียะหรือว่าเรื่องมือที่สามหรือว่าเรื่อง สามีอ่ะมันไม่มีพอมันไม่มีเรื่องตรงนี้จิตมันเลยบริสุทธิ์ทำให้เกิดการหยั่งรู้อนาคต ถ้าใครไปมีเรื่องชู้สาวคาโรกีเนี่ย มันไม่ดีมันทำให้จิตมันหม่นหมองไม่บริสุทธิ์ทำให้ให้หวยไม่ตรง อ้าวแต่ถ้าเราไม่มีเรื่องคู่เนี่ย การให้หวยต่างๆอ่ะมันจะออกมาแบบว่าแม่นยำนะแม่นยำแล้วก็ตรงแบบเป๊ะๆเลย โอเคนะวันนี้คุณแม่ก็มีอะไรมากหรอกอย่าโชว์อย่าโชว์มรกตมันสวยอ่ะมันส่งมาจากต่างประเทศเนี่ยแหละที่จะไปใส่ออกงาน Google อ่ะเสร็จแล้ว Google ประเทศไทยอ่ะสวยนะมันใส่แล้วมันแบบว่ามันสวยมากดูสิอืมสวยจริงๆค่ะสวยจริงๆสวยมากเนี่ยค่ะสวยจะไปใส่รับงานรางวัล Google ประเทศไทยชนะอันดับหนึ่งระดับโลกค่ะอืมติดหนึ่งในสิบของโลกด้วยแต่สำหรับประเทศไทยนี่ Google ประเทศไทยนี่ชนะแชมป์อันดับหนึ่งไปแล้วค่ะของประเทศไทยนะนะคะเออเนี่ยสวยเอาละวันนี้เป็นสิ่งที่แม่บอก เอฟ ซี แหละว่าไม่รู้อนาคตว่าเดี๋ยวแม่จะถูกรางวัลที่หนึ่งน่าจะส่งไปนะเพราะว่าจำนวนเงินสิบสองล้านกว่าบาทมันลอยขึ้นมาเลยแหละแม่ยังเล่าให้คุณป้าฟังเลยเออแล้วป้าแม่เขาก็เซนส์แรงนะป้าแม่เขาบอกว่าเขาฝันว่าหลานอะฝันว่าหลานโดเดนีน่าถูกรางวัลที่หนึ่งป้าแม่เขาเล่าให้แม่ฟังแล้วเขาก็ไปเล่าให้ชาวบ้านฟังว่าเขาฝันว่าแม่ถูกรางวัลที่หนึ่งแม่ว่าเดี๋ยวปีใหม่เนี่ยแหละแล้วเดี๋ยวคอยดูจิเซนส์แม่มันแรงดวงตาที่สามมันเปิดมันขึ้นมาเลยนะตัวหนังสือใหญ่ๆนะว่ารางวัลที่หนึ่งเนี่ยมันขึ้นมาตรงดวงตาที่สามหน้าผากแม่รางวัลที่หนึ่งแม่นะแล้วก็มาขึ้นมาอีกเงินสิบสองล้านกว่าบาทเออมันเป็นตัวเลขในบัญชีมันลอยขึ้นมาโอ้โหแม่คิดว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้แม่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้แม่นะคะพระแม่อุมาเทวีท่านท่านช่วยแม่ให้แม่บอกว่าถูกรางวัลที่หนึ่งมีโชคมีลาภสำหรับทุกคนคุณแม่ขอขอบคุณสำหรับการสนับสนุนทุกทุกสื่อด้วยนะคะนี่ไม่มีอะไรเบาๆมาโชว์อันนี้มรกตอืมมาโชว์มรกตฉายแสงนะมันสวยอะสวยมากอืมสวยจริงนะโอเควันนี้แม่ขอไลฟ์ YouTube แค่นั้นแหละแล้วก็ฝากกดติดตามกด Subscribe คลิป YouTube หมอนีน่าแม่นๆด้วยนะคะก็ขอฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจสำหรับคนดู YouTube หมอนีน่าแม่นๆฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะสำหรับการติดตามกดสมัครสมาชิก YouTube ข้างใต้วิดีโอคลิป YouTube หมอนีน่าแม่นๆเดี๋ยวก็มีเวลานะคุณแม่มีเวลาคุณแม่ก็จะมาแบบว่าอัปเดตเรื่องอัปเดตเรื่องหวยกันต่อไปนะคะโชว์มรกตไม่มีอะไรหรอกอยากโชว์สวย <laughs> นะ ก็จะมาอัปเดตกันต่อไปในในช่วงของ เออเดี๋ยวจะคำนวณให้อีกแล้วกัน ก่อนวันที่ก่อนวันที่สิบหกนี่นะคำนวณเป็นวิชามันเป็นวิชาแล้วกัน วิชาโหราศาสตร์ไทยแล้วก็รวมด้วยดวงตาที่สามแม่เปิดตรงเนี้ยนะ เออเดี๋ยวเลขมันลอยอะไรขึ้นมา แม่จะเขียนว่าเลขดวงตาที่สามของแม่มันเปิดแล้วมันลอยขึ้นมาแม่จะเขียนแบบแบบนั้นกันนะก็ดูเอาแล้วกัน แต่เลขดวงตาที่สามเนี่ยบอกว่าเราว่าแม่นยำแต่ว่ามามันลอยมาเป็นเลขแปดฉันก็บอกแล้วมันลอยมาตรงเนี้ยจากอลาวะมันเปิดนะโอเคละฉันมีองค์ฉันมีองค์พระมารดาศรีอุมาเทวีเป็นองค์แขกของเออเป็นพระมารดาของพระแม่อุมาเทวี พระแม่อุมาเทวีนี่เป็นพระมารดาของพระพิฆเนศอืมเอาแค่นี้แหละจบ แล้วก็แม่เขาบอกว่า เดี๋ยวแม่จะต้องไปทำสีดำละเพราะว่าพระมารดาอุมาเทวีเขาให้แม่ทำสีดำเพราะว่าท่านอยากให้แม่เหมือนอินเดีย ท่านอยากให้แม่เหมือนแขกเหมือนกับท่าน ถ้าว่าแม่ทำผมสีดำแล้วแม่จะสวยคมเข้มแม่เขาบอกมา ก็เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยทำสีดำตอนนี้ยังยังฮิปฮอปอยากวัยรุ่นอยู่อยากจะ change อยากเปลี่ยนแปลงสีผมอะไรเงี้ยเดี๋ยวก็ทำถ้ากลับมาหมดปกติเดี๋ยวทำสีดำก็บอกแม่เขาเดี๋ยวขอขอวัยรุ่น เพราะว่าสีเนี่ยมันทำให้วัยรุ่นชิคๆโอเค ก็คุณแม่ยังรับงานในในวงการบันเทิงอยู่นะคะลูกติดต่อแม่ได้นะคะ งานร้องเพลง พิธีกรงานโฆษณาถ่ายแบบพรีเซนเตอร์สินค้า รีวิวแบรนด์สินค้าต่างๆ ทุกแบรนด์นะคะ commentator รายการรายการเพลงชอบมาก รายการดวลเพลง รายการพิธีกร งานถ่ายแบบโฆษณา งานรีวิวสินค้า แบรนด์ต่างๆนะคะ เป็นพิธีกร วงการบันเทิงเป็นนักข่าวผู้ประกาศข่าว นักร้อง นักแสดง ดาราศิลปิน เล่นละครหนัง ติดต่อคุณแม่เบอร์นี้นะ ศูนย์เก้าสี่สองแปดเก้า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 สี่ นะคะ ศูนย์เก้าสี่สองแปดเก้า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 สี่ คุณแม่ขอกราบขอบพระคุณสำหรับทุกท่านเลยสำหรับการสนับสนุน โอเค วันนี้แค่นั้นแหละ เดี๋ยวไปหาอาหารกันกินละ I love you I love you baby love you to me โดเจอนีน่า I love you baby <laughs> โอเค bye ชื่อมงลง มงกุฎลงดรนีน่า มงลง Miss Universe Miss Universe around the world Miss Universe around the world ใส่ตัวนี้นะคะ Miss Universe around the world ใจให้แม่ด้วยนะมงอ่ะ อย่าลืมนะ มงกุฎเทวีสันติภาพ ผู้ช่วยเหลือโลก ประสงค์นิกรประชาชนชาวไทยและชาวโลก <laughs> บาย